สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับเดือนสกาวและก็เดือนคนเดิมนะคะ ทางช่อง YouTube นะวันนี้ก็มาตามปู่กุดใหญ่เนาะค่ะเนาะ อ่ะใส่ มาทำบุญน้ำปูแล้วก็มาขอตัวเล็กน้ำปูเนาะงวดก่อนเพิ่นก็ เขานะฮะวันนี้เฮาก็บ่ได้มาตามปู่กุดใหญ่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะค่ะเนาะผู้ใดสนใจครีมก็ทักไลน์เขามา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ชุดหนึ่งมีอยู่สามตัวกลางวันกลางคืนแล้วก็สบู่สีขาว แล้วก็มีสบู่สีส้มก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะเนาะสำหรับสบู่สีขาวนี่ก็ แก้สิว จุดด่างดำนะคะสำหรับสีส้มนี่ก็จะเป็นแก้ฝ้าโดยเฉพาะนะคะเนาะ ก็สนับสนุนเฮาโดยการใส่ผลิตภัณฑ์ของเฮาครีมนะคะ เนาะแล้วก็ผู้ใดสนใจจับเงินจับทองกับตัวละห้าร้อยมีสิงโทนกับสิงเปื่อยนะคะ คู่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเอาไปใส่ร่วมกันจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับไปแล้วก็แต่งขันห้าขึ้นขันห้าแล้วก็เอาเงินติดกับเพิ่นอธิษฐานเอาขอพรสวดมนต์นะคะเนาะ มาฟังปู่กุดใหญ่เนาะค่ะเนาะ ว่างวดนี้เพิ่นเฮ็ดได้ตัวใดแบบใดนะคะฝนก็ตกค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับปู่สร้างครัวก็ได้เนาะค่ะเนาะ ที่วัดปู่กุดใหญ่ทุกหม่องมันก็เริ่มการสร้างก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะเนาะ ผู้ใดสนใจครีมกับกระจับเงินกระจับทองก็เดี๋ยวเดือนสกาวก็จะเบอร์โทรทางหน้าจอเนาะค่ะเนาะ
ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้ว
อืมมาตัวไหน
มักตัวไหน
อืมจัดให้ มีตัวนี้ชุดมัน
ค่ะ
อืมเขียนเอา
เขียนเอา
แต่ว่า มีชุดอันนี้ เขาคือว่ามันบวกตัวที่เอียงดับของมา
เอียงกับปัว
สี่คือว่าดับของมา
สีดับมันบางวันนี้เต้
แล้วเดี๋ยวเพราะว่า
เขาว่า อันนี้งวดนี้วะปูเนี่ย
ที่หนึ่ง รอคอ
น้ำมือตัวเล็กน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ชุดนี้เล่นบ่ค่ะ
อืม
ศูนย์สี่ สามศูนย์ สามสี่ สี่สาม สามเก้า เก้าสี่ ห้าเก้า เก้าเจ็ด ค่ะเน้นเน้นศูนย์เก้ากับสามสี่บ่หัน
เดี๋ยว เน้นให้กัน
นี่ไหมอันที่ขีดนี่ไหมปู
เดี๋ยว
อันนี้งวดที่แล้วบ่
เออ
อ๋อท่านผู้ชมเลยคนกับบหลายตัวดอกกับบ้านทั้งบนทั้งล่างได้
นี้มา นี้ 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 เดือน เน้นเนาะ สามเจ็ด ศูนย์สี่ สามศูนย์ สามเก้า เก้าสี่ นี่เป็นศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
นะ
เน้นสามเก้าเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขปู่กุดใหญ่
อืม
บ่หลายตัว นั่นบ่ครับปู่
คือบ่หลาย
กลับบ่ค่ะกลับบ่ปู่
บ่
ห่วย
มักสามศูนย์น้ำปูอยู่หมด
อืม
อ่าเนาะ
สามศูนย์
เอา
เปลี่ยน มาตัวใดก็มาตัวบัด
ค่ะนี่มาตัวใดก็มาอยู่ในนี่ล่ะที่ปู่เต้
อืม อืมนี่ละ
เออมักตัวผู้ใดมักตัวใดก็เรียกเสื้อโลดเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม มักตัวใด
เป็นในผู้นิมิตดีฝันดีว่าวันพระเมื่อกี้นี่
บ่ท่านไปฝันเลย
ว่าในฝันเลย
อืม
ปู่บ่ค่อยฝันเนาะ
เนาะ
ฝันฝันตัว
บ่ค่อยฝัน เป็นในงวดที่แล้วปู่ เป็นในข้างงวดที่แล้ว
ก็เก้าศูนย์นั่นดิ
เลขสี่ตัวพูดตัวใดเลขสี่ตัวนะ
ที่ตัวก็มี ศูนย์เก้าสามสี่เนี่ยก็ยังเขียนไปให้ยืนดิ
งวดนี้ไหมคะ
งวดนี้ไหม
งวดนี้มันก็ตัวตัวเก้า
สี่ตัวไหม
อืม
ศูนย์เก้าบอกว่า
อืม
เลขสี่ตัวนี่ไหมที่อยู่ในซองไหมมันเข้าตลอดเด้ค่ะ
อืม
เขียนไว้ให้เนี่ยให้แฟนคลับเพิ่นแคปหน้าจอไว้เนี่ยมันมีตัวใดเฮาสิได้เอาไปติดกัน
ก็เขาคู่ อืม นี่คือเราเขาคู่
ค่ะ ติดอยู่ในนี่เนาะ
อืม
หาตัวประกบเอาคือเลขติดเพิ่นมันยังบ่ทันได้หลุดได้พลาดมันก็มีศูนย์มีเก้ามีสี่มีสาม
อืม บางหนึ่งมันเอาหามาเสียบซื้อดิงวดนึงเอา
ค่ะ
เอาแปดคู่นี้เอาเจ็ดมาใส่
ค่ะ
อันบ่นี่
มาจากอันบ่อันแล้วหนูก็เพิ่งเพิ่งจะเดินสายทำงานวันแรกเด้
เดี๋ยวเบิ่งมายังไงวะ
ว่าแต่ออกงานตั่วปู่
ฮะ
ว่าแต่สิออกมาเฮ็ดงาน
เป็นหยัง
อ๋อ
ก็ล็อก
บ่ค่ะเฮ็ดงานงาน อั่น งานหลายอยู่บ้านน่ะ
งานหลายก็เฮาบ่ได้ล็อกจั่งซั้นเด้เฮานี่ธุระมันหลาย
ธุระหลายไหมคะ
อ๋อ อืม
ค่ะ เอาสลับปูคุณยายแคปหน้าจอไว้
เนี่ย ว่า
เอา เอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะเอา
เอ้า ผู้ใดมักตัวใดลองคอมเมนต์ใต้คลิปเบิ่ง
เน้นเน้น เน้นเน้น
แอดมินวางในแอดมินของเฮา
แนวทางของแต่ละคน
กูมักสามเก้ากู
งวดนี้ ปูมักซ้ำเก่าตัวเดียวแล้วเนาะ
อืม
เอาให้ปูบอกให้ฟังนี่ล่ะดีแล้วให้แฟนคลับเพิ่นบอกให้ปูฟัง
สามเก้าก็ นั่นละตัวเดียวนะก็ไม่เน้น
ให้ปูบอกให้เพิ่นฟังแน่นตัวเฮาเว้าหลายแล้ว
อืม สามเก้า
ค่ะ
หาตัวใส่เอาหลักร้อย
ค่ะ
สิมาบนบ่ค่ะปู่ สามเก้า
ส่วนมากมันไปบนมันงวดเพราะงั้นมันก็ไปล่างมือนี่
อืม
ส่วนมากจะมาบน
เข้าศูนย์
หาตัวประกบเอาเนาะปูว่าเนาะหาหลักร้อยประกบเอา
หลักร้อยใส่เอา
ไผมีหลักหน่วยเด็ดๆก็จับใส่กันโลดต่อแถวแถวกันโลด
อืม
แต่ว่าเลขติดปูสี่ตัวสี่นี่ยังบ่ทันได้เคยหลุดเคยพลาดเด้
เออนั่นน่ะ
คือแบบ มันก็ยังเดินดีแต่ว่า
เดือนเยอะ
มันมาอาจสิท่านผู้ชมมีตัวใดก็คือแบบ
อืม
หามาใส่กันในนี่เลยอะนะ
บางนึงเขาเขาเอาซี่ไปเอาหางมาใส่
ค่ะ
มันจะเป็นหาสามสามหาของทั้งบนทั้งบางนี่
ค่ะ
ค่ะ
งวดก่อนก็เอาเจ็ดมาใส่เนาะ
ค่ะ เอาตัวนี้มันเดินดีแล้วเอาตัวที่มันเดินอยู่ตลอดทั้งปีเนี่ยเอามาใส่เขาบันหลวดหนูว่านำ
อ่าเดือนแล้วทุกเดือนเดือนอืม เดือน
แต่สิได้สามตัว
ตามชื่อเมื่อเขาคู่เรียน
สองตัวก็ถือว่าแล้วงวดนี้แหละเฮาเสียเฮ็ดมันถือสามตัว
สามศูนย์แบบเข้าได้
เอาปู่
เนี่ย
ทำบุญนำปู่ถวาย
อ่าเดือนก่อนเดือน
อ่ะ สาธุ
รับพรไปก่อน
เอารับพรนำปู่แล้วก็เบิ่งตัวเลขงามๆ
รับพรเฮงเฮง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหิ ขิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุสาธุ
บาทบ่หมันนะหมู่กูว่าซั่น
ค่ะ
เดือนจะเก่าได้ห้าแสนหกแสน
ค่ะ
เอ้ยใจคนบ่ใจว่าซั่นดอกกูว่า
บ่อยมันจะใหญ่บ่ใจเฮาก็
บ่
บ่ได้นั่นเด้
อยากว่าเมียมีท้อง
เป็นหยัง
มีท้องคือหยังเขาเอิ้น ก็ว่ามีม่านแม่นบ่ล่ะแม่ม่านแม่นบ่ล่ะเมียมีลูกบ่เยอะ
ค่ะ
นั่นเรียกว่าดวงมันบ่เจ๋งเงินว่ามันต้องไป นั่นซะก่อน
ต้องรอ
บ่แม่นมันบ่แม่น
ต้องรอให้คลอดก่อน
มันบ่แม่นมันบ่แม่น
ต้องออกซะก่อน
อันแม่ม่านเขาก็ว่าแต่แม่ม่านธรรมดามันบ่ได้นั่นดอก
ต้องให้ลูกมันออกซะก่อน
เราต้องทำความเข้าใจ
อืม
นะคะเอาแคปหน้าจอไว้สำหรับเลขปู่กุดใหญ่เนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ
อ่านั่นนะ
เอา
มีอิหยังก็เอิ้น เอฟ ซี บ่
ค่ะ เอฟซี
ค่ะ
เอฟ ซี ก็เจ้าตัดสินใจเอาเขาอยู่ทุกงวดนั่นล่ะ
ค่ะ เอา
เดือนดีวะ
ค่ะ
มีทั้งหมดเก้าคู่เนาะ
เออนั่นเออแล้วแต่สิมักซุ่มนั่น
จับคู่ตัวนี้เก้าคู่นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าปู่เน้นสามเก้า
แต่ว่าเน้นออก
เออที่แน่ๆ
เน้นออกมา
ตัวเดียว
นั่นอัน
หาคู่
สามเก้ากับอันสามศูนย์
แต่ว่าเน้นสุดๆก็ ค่ะสามเก้าสามศูนย์เนาะ
นี่ละสามเก้าสามศูนย์นั่น
อ๋อ
แคปหน้าจอไว้อีกหนึ่งแนวทางเนาะ
ศูนย์สี่นี่ละ
ค่ะ
ผู้ใดมักตัวใดก็ลองหาลอตเตอรี่ไว้เบิ่งเนาะ
เออ
ค่ะราคาถึก
ตกทั่วประเทศบ่ฝนมันตกเป็นแห้งๆ
ราคาถึกรางวัลอื่นนะ
ค่ะ
คันซื้อลอตเตอรี่มันก็ได้ลุ้นหลายรางวัลเด้
แม่นอยู่ซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละอุดหนุนรัฐบาลเพิ่นพุ่นละ
ว่าพระเจ้าดึงเอาดึงเอาว่ากันเก้าศูนย์มันหมดพระผู้สมปองหมดมุ่นนั่น
ค่ะ
ถือว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะสามตัว
แม่นบ่ศูนย์ศูนย์เจ็ดติ
เออศูนย์ศูนย์เจ็ด
ของหนูกัน
บ่ซื้อดอกศูนย์ศูนย์เจ็ด
ไปซื้อล่าสุดก็ไปซื้อศูนย์เก้ามันออกเก้าศูนย์แบบโอ
เออ เพชรกาศปืนท่อง้นี่ว่ากัน
ย เนาะ
หนูสั่งเขาเจ้าเอาสี่เก้าศูนย์ให้เขาเจ้าบอกว่าบ่มี
อ่า
เต็มหมด
ดวง
อืม
<laughs>
เขาเจ้าดึงก่อนหนู
อ่า
เอา
ไว้จะท้ายปุ๊บหนูก็ไอ้นั่นแต่ว่าเขาเจ้าไปซื้อเขาเจ้าไปดึงเอาอยู่หน้าแผงเนาะเจ้าของอยู่ในนั้น
อืม ช่วงนี้มันเป็นตัวกันไม่สิหรอก
ค่ะ
อืมอืม
ออกกันซื่อๆ
ห้าเก้าเก้าเจ็ด สี่สาม สามสี่นี่เป็นตัวกันแม่นบ่ค่ะ
นี่นี่
ตัวเด่นๆที่ปู่เพิ่นขีดเส้นใต้นั่นล่ะ
ค่ะ
นี่แหละซุ่มปูมัก
ค่ะ คือ
สามเก้า
มักตัวเดียวคือสามเก้าแต่ว่าขีดเส้นใต้
เก้า
สามเก้าครับ
นี่คือเด่นแล้ว
ค่ะ
สามศูนย์ศูนย์สี่นี่
อ่ะ
ค่ะ
สามเจ็ดมันละ
ค่ะ
สามเจ็ดกับตัวกันคือกัน
ค่ะอ๋อแคปหน้าจอไว้สำหรับเลขปู่กุดใหญ่งวดนี้เดือนสกาวก็สิขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันกับปู่กุดใหญ่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
อ่าหาเรื่องรถเจ้าของ